สวัสดีครับ ผมสตอมนะครับจาก Kaset City Channel วันนี้นะฮะในส่วนของเมล็ดพันธุ์แปซิฟิกเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันว่าอีก สาม สายพันธุ์ที่เพิ่มเติมเข้ามา อย่างเช่น สองเจ็ดแปด ตองเจ็ด ตองเก้า มันดียังไง เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับป้าเมล็ดพันธุ์สวยๆอย่างนี้
ยังไม่เห็นข้อด้อยนะ
นั่นคือพันธุ์อะไรที่ปลูกอยู่ตอนนี้
ฝักมันจะยาว
แตกต่างกับเจ้าตองเก้าธรรมดายังไง
แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้ามันจะเป็นพันธุ์ที่นานมาแล้วพี่ตัวนี้หลายหลายสิบปีแล้ว
เม็ดสั้นแกนใหญ่
ไอตัวสองเจ็ดแปดหน้าตาเป็นอย่างไร ตองเจ็ดหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ตองเก้าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไป โยกโยกอยู่เลย สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับพี่ไม้ครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมน้องไม้นะครับน้องไม้แปซิฟิกก็ผมจะดูแลในโซนของจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ
ก็ที่เราเห็นถอดมาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าไงเขาเรียก
อันนี้คือปอกฝักครับอันนี้ปอกฝักปอกฝักอ่าปอกฝักให้ดูว่าฝักเป็นยังไงนะครับเนาะ
อ๋ออันนี้ปอกฝัก ครับผมอันนี้คือเมล็ดพันธุ์อะไรเอ่ย
ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแปซิฟิกตองเจ็ดนะครับตัวนี้แปซิฟิกตองเจ็ด
ครับ ตองเจ็ด ตองเจ็ดมันดียังไงครับผมเหมาะเหมาะสมกับการปลูกพื้นที่แบบไหน
ในส่วนของ ถามว่าตัวแปซิฟิกตองเจ็ดเนี่ยสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับปลูกพื้นที่ในไหล่เขาก็ได้นะครับพื้นที่ราบปลูกได้นะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราปลูกตรงนี้เป็นบ้านป่ากล้วยเนาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับตัวนี้พื้นที่ราบนะครับพื้นที่ราบปลูกได้นะครับตัวนี้
ครับ อืม ครับผม ครับการปลูกของเขายากไหม
ถามว่าปลูกยากไหมตัวนี้เรามาดูนะครับเรื่องของความงอกนะครับตัวนี้จะงอกดีนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็เรามาดูเรื่องของลักษณะของ
ครับ อืม
ระบบรากนะครับแปซิฟิกตองเจ็ดนะครับระบบรากสามชั้นลกแน่นครับต้นแข็งนะครับต้นจะแข็งครับ
ราก เฮ้ยแน่นอะ เฮ้ยแน่นอะ แน่นอะ
แล้วก็ลักษณะใบนะครับลักษณะใบของแปซิฟิก
ลักษณะใดเป็นไงเอ่ย
ตัวนี้จะทานต้านทานนะครับราสนิมได้ดีนะครับตัวนี้
ต้านทานราสนิม
ใช่ครับใบนะครับใบจะใหญ่ครับปรุงอาหารได้เยอะเนาะตัวนี้นะครับ
อ๋อ โอ้โหใบใหญ่
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งข้าวโพดมันจะถ้าจะให้ได้ผลผลิตเยอะเนาะก็จะเน้นในเรื่องของฝักนะครับเรามาดูนะครับฝักของแปซิฟิกตองเจ็ดจะสมบูรณ์มากนะครับตัวนี้อ่ะ
ครับ ครับ นะฮะ ปอกปอกเลยโห
เดี๋ยวผมปอกให้ดูนะครับตัวนี้
ปอกกันตรงนี้เลย
ปอกตรงนี้นะครับไม่ได้ปอกแค่นี้เดี๋ยวปอกข้างหน้าด้วย
เฮ้ยสีสวยว่ะ
ตัวนี้จุดเด่นเลยเนาะคือว่าจะเป็นพันธุ์ที่สีส้มเข้มนะครับตัวนี้ถ้าเจอแดดปุ๊บนะพี่มันจะเข้มเลยนะครับตัวนี้
อืม
สีส้มเข้มเป็นมันวาวนะครับตัวนี้
สวยสวยสีสวยมาก
สีส้มเข้มนะครับสีนะครับสีขายได้นะขายฝักได้ตัวนี้นะครับ
อือหือ
ผลผลิตสูงนะครับตัวนี้
ยอด ผมเลือกสูงก็คือหนึ่งกระสอบปลูกได้กี่ไร่
หนึ่งกระสอบตัวนี้เนาะแปซิฟิกตองเจ็ดเนี่ยจะขายเป็นกระสอบละห้ากิโลครับ
ครับ ห้ากิโลโอ้ยย่อมยาวลงมาอีก
ใช่ครับจะมีตั้งแต่สามหุนกับสามหุนครึ่งเนาะตัวนี้อ่าหลักๆจะเป็นเมล็ดสามหุนก็จะทำให้เราได้จำนวนเมล็ดเยอะครับปลูกได้เยอะขึ้นเราตีว่าหนึ่งไร่เนี่ยครับสามกิโลครึ่งต่อไร่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ที่ราคาจะถูกกว่าตัวของแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าแปซิฟิกสามสามเก้าแล้วก็แปซิฟิกเก้าเก้าห้าตัวนี้ครับราคาจะอยู่ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปเนาะจะอยู่ประมาณไม่เกิน
ครับผม อืม ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อสิบกิโลไม่เกินนี้นะครับตัวนี้ปลูกบนที่ไร่ได้นะครับบนที่หลังนานะครับบนที่ราบปลูกได้นะครับตัวนี้จุดเด่นก็คือว่าตัวนี้ต้นจะแข็งนะครับแล้วก็ฝักนะครับหุ้มมิดแล้วก็ในส่วนของสีจะส้มเข้มครับ
อืม อืม
ส้มเข้ม
ถ้าเกษตรกรชอบสีแบบเข้มๆแนะนำตองเจ็ดลำต้นแข็งแรง
ใช่ครับตัวนี้ ผลผลิตสูงนะครับที่บริษัททำได้เนาะก็คือผลผลิตสูงสุดที่บริษัททำนะครับก็คือดึงศักยภาพของตองเจ็ดมาครับก็คือจะอยู่ที่
ครับ ครับ
สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบกว่านะครับต่อไร่ครับที่ความชื้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้
อืมความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับได้ สองพัน กว่านะครับ สองพันหนึ่งร้อย กว่านะครับตัวนี้
โอ้สุดยอดมาก
ก็ไปฟิกตองเจ็ดอ่าตัวนี้ต้นแข็งนะครับ
ให้ผลผลิตสูงมากนะเนี่ย ได้เลยครับผม
อ่า
อ่ะอันนี้ตองเจ็ดไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ครับ
มันมีอีกสองสายพันธุ์ที่เราจะพาไปดู
อ่า ก็จะมีในส่วนของ ตองเก้ากับสองเจ็ดแปดเนาะอ่าตองเจ็ดเนี่ยนะครับดูเลยเลยนะครับอันนี้ปอกฝักให้ดูนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะศักยภาพของสายพันธุ์เนาะ
อืม ครับ
ตัวนี้นะครับ อ่าแปซิฟิกสองเจ็ดนะครับสังเกตได้เลยเนาะตัวนี้นะครับพอเราปอกฝักปุ๊บเจอแดดปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะสีส้มเข้ม
ครับ โอ้แต่สีสวยมาก
สีส้มเข้มเป็นมันวาวนะครับตัวนี้เวลาเราไปขายที่ร้านนะครับพ่อค้าจะชอบนะครับแปซิฟิกตองเจ็ดนะครับตัวนี้
โอ้ สีเข้มมาก
สีส้ม
นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูอีกสองสายครับ
พี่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 ต้องถอดแว่นดูครับมันจะเข้มกว่านี้ครับ
เฮีย
กว่าไหมพี่
เข้มกว่าเข้มกว่า
แสบตาไหม
มันจ้าซะเหลือเกิน วิ่งว้าววิ่งว้าวนี่
อ่า
นะฮะ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกอีกสองสายพันธุ์
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้นะ
ไป ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เฮ้ยนี่เหรอ
นี่ไงครับพี่
ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนมาได้ยังไง เอาพี่
นี่ไงครับแปลงแปซิฟิกสองเจ็ดแปดนะครับที่
โอเค
เราปลูกไว้นะครับตัวนี้
สโลแกนสโลแกนว่าไง
ตัวนี้นะครับยืนต้นดีนะครับผลผลิตสูงนะครับ ฝักใหญ่สีได้เนื้อนะครับสำหรับแปซิฟิก
นี่ นะ
สองเจ็ดแปดนะครับ
สองเจ็ดแปดนะครับเรามาดูฝักกันดีกว่าผมอยากดูว่าข้างในเป็นยังไง
อ่ะลำดูนะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เปิดได้ครับแอป
เหรออันนี้อันนี้อันนี้ประมาณกี่วัน
สีส้มเข้ม ร้อยวันนะครับร้อยไม่ไม่ไม่ถึงร้อยสิบวันนะครับตัวนี้เนาะ
อ๋อยังไม่ถึงร้อยสิบวันด้วย
ครับเกี่ยวตัวนี้ก็คือประมาณร้อยสิบห้านะครับ
ร้อยสิบห้าวันแต่นี้ยังไม่ถึงร้อยสิบวันเฮ้ยแต่ยังสวยขนาดนี้เฮ้ยแต่ฝักเต็มมากเลยอะ
ห้า ใช่ครับ สวยครับตัวนี้ ลักษณะตัวนี้ก็คือ
เฮ้ยลำต้นแข็งแรงว่ะ
จุดเด่นเลยเนาะของแปซิฟิกสองเจ็ดแปดอีกอย่างนึงก็คือเรามาดูเรื่องของรากนะครับระบบราก พี่ดูได้เลยเนาะ
เฮ้ยลากลาก
ตัวนี้รากจะเป็นรากสามชั้นเลยนะครับตัวนี้ป้องกันการหักล้มเนาะแล้วก็สำหรับพื้นที่ไหนที่ปลวกเยอะๆ
เฮ้ย เฮีย
นะครับ
ครับ
นะครับปลวกเยอะๆเนี่ยผมแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าไอ้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของแปซิฟิกสองเจ็ดแปดเนี่ย
ครับผม
เวลา ฝักเก็บได้นะครับฝักเริ่มแห้งนะครับใบเริ่มแห้งเนี่ยแต่ลำต้นกับรากรากตัวเนี้ยครับจะแห้งช้าเขา
อืม อืม
มันจะทำให้ปลวกนะครับจะไม่ค่อยกินนะครับต้นจะไม่ล้มนะครับตัวนี้จะยืนต้นดีนะครับสำหรับแปซิฟิกสองเจ็ดแปด
อ๋อ นี่เลยนะฮะแนะนำตอนนี้ก็มีถุงห้ากิโล
อ่า ใช่ครับห้ากิโลนะครับ
สวย
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจุด
อ่ะ
จุดหลักก็คือว่า
ครับ
สายพันธุ์เนี้ยลักษณะฝักนะครับจะแนบชิดติดกับต้น นะครับเรามองบางทีเนี่ยเรามองมาปุ๊บเนี่ยเหมือนฝักมันจะไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่นะครับเวลาเรามาแกะดูนะครับฝักมันจะใหญ่นะครับจุดเด่นของสายพันธุ์ที่ว่าฝักมันแนบกับต้นเนี้ยก็คือว่า
อืมอืม ครับผม
มันจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของต้นดีนะครับเวลาลมมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยล้มถ้าเกิดว่าฝักข้าวโพดไหนที่มันเอ็นมาอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อืมอืม
เวลา นี่ปุ๊บมันจะทำให้ข้าวโพดอ่ามันจะหนักมันจะหนักมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
โอ้มันหนักมันเหมือนหนัก อ๋อมันหนักเหมือนมันถ่วงถ่วงไปข้างหน้าโยก
ใช่ครับตัวนี้ลักษณะฝักจะ
ลำชิดติดต้น
ชิดนะครับ
นี่คือข้อดีของเขาเลย
ใช่ใช่เนี่ยครับลักษณะครับชิดติดต้นนะครับ
อ๋อนี่นี่นี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
สองเจ็ดแปดนะครับ
เวลาลมมาเนี่ยโยกไปดิโยกไปดิโยกไปดิ
ใช่ตัวนี้ลักษณะลำต้นนะครับ
อืม
ต้นแข็งนะครับ
ครับผม
รากใหญ่นะครับใบใหญ่นะครับ
โหแต่รากสวยงามเลย นะฮะ
ลักษณะต้นสมบูรณ์นะครับสองเจ็ดแปด
โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เราจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันนั่นเองนะครับนั่นคือสองเจ็ดแปด
ใช่ครับผมแปซิฟิกสองเจ็ดแปด
นี่ยืนต้น
ดี
นี่เป็นไงผลผลิต
ผลผลิตสูงนะครับตัวนี้ก็คือฝักใหญ่สีได้เนื้อนะครับ
นี่สโลแกนเขายอมจริงๆเอ้าเหลืออีกหนึ่งสายพันธุ์
อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็จะเป็นในส่วนของแปซิฟิกตองเก้าซูเปอร์นะครับนะ
หน้าตาเป็นไง
ลักษณะตัวนี้นะครับก็จะต้นนะครับจะคล้ายๆกับตัวแปซิฟิกสามสามเก้าเนาะ
เนาะคล้ายๆกันแต่
คล้ายๆกัน
เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า
ใช่ครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ไปครับ
อ่ะ
เฮ้ยและนี่คือตองเก้าที่ถอดฝักออกมาให้ดูแล้ว
ใช่เราปอกฝักให้ดูว่าลักษณะฝักของแปลงเนี้ยมันมีฝักทุกต้นนะครับเนาะแปซิฟิกตองเก้าซูเปอร์นะครับตัวนี้
อืม ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราถามก่อนไอเนี้ยข้อเด่นของมันคืออะไรข้อดีของมันเลย
ตัวนี้นะครับสามารถปรับตัวได้ทุกพื้นที่นะครับ
ปรับตัวได้ทุกพื้นที่
ครับ
อืม
ตัวแปซิฟิกตองเก้านะครับจะปลูกได้ในที่ดินนานะครับดินไร่ดินที่เนินเขานะครับปลูกได้นะครับตัวนี้จะปรับตัวได้เก่งครับปรับตัวได้เก่งนะครับ
ครับ ปลูกได้หมด คืออย่างสมมุติว่าที่เขาเก็บเกี่ยวแบบอ่าเก็บแห้งเก็บสด
ครับ
ได้หมดเหมือนกัน
ได้ครับตัวนี้เก็บได้ทั้งแห้งทั้งสดนะครับแปซิฟิกตองเก้าซูเปอร์เนาะ
อ๋อ อันนี้คือรวมมาเลยสามารถทำได้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับตัวนี้
ข้อดีของเขาอันนี้คือลำต้นแข็งแรง
ลำต้นลำต้นแข็งแรงนะครับลักษณะฝักจะติดต่ำนิดนึงตัวนี้
อ๋อ ฝักต่ำ
ตำแหน่งฝักนะครับจะต่ำ
เออเมื่อกี้มันสูงนะไอ้พวกสองเจ็ดแปดกับตองเจ็ดสูง
อ่า อ่า ใช่ ใช่ตัวนี้จะ
ทำไมอันนี้มันถึงเตี้ย
ตัวนี้จะเป็นลักษณะของสายพันธุ์ครับพี่
อืม
ลักษณะฝักจะจากต้นมาถึงฝักเนี่ยจากจากรากเนาะมาถึงฝักครับ
ครับผม
จะต่ำนิดนึงจะทำให้ข้าวโพดจะไม่ค่อยล้มนะครับ
อืม อ๋อนี่เลยสโลแกนของไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรตองเก้าเนี่ย
ตัวนี้นะครับ คือเก็บสดได้เก็บแห้งได้นะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ปรับตัวได้ดีเนาะทีนี้ก็อีกอย่างคือผลผลิตจะสูงนะครับ
ครับ อ่า ผลผลิตสูงด้วย
อ่าตัวนี้นะครับแปซิฟิกตองเก้าซูเปอร์นะ
อืมนี่คือสโลแกนของเขาเลยตองเก้าซูเปอร์ตองเก้าซูเปอร์แตกต่างกับเจ้าตองเก้าธรรมดายังไง
ใช่ ตัวตัวตองเก้าซูเปอร์เนาะจะปรับปรุงมาจากตัวตองเก้าธรรมดาตัวเก้าธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ที่นานมาแล้วพี่ตัวนี้หลายหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ก็เขาปรับปรุงเรื่องของการยืนต้นนะครับแล้วก็ลักษณะฝักแล้วก็ผลผลิตจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้
ครับ ครับผม อืม ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเก็บสดก็ได้เก็บแห้งก็ได้อย่างที่บอกนะครับก็คือร้อยสิบวันถึง
ใช่ครับ ร้อยยี่สิบวันครับ
ร้อยยี่สิบวัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ปลูกได้ร้อยสิบวันร้อยยี่สิบวันนะครับช่วงนี้เก็บเกี่ยวได้เลยครับ
ฮะ
ใครต้องการเก็บสดก็ร้อยสิบวันนะครับใครจะเก็บแห้งเก็บหมาดก็ร้อยยี่สิบวันนะครับตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อ ขึ้นไป จะเก็บร้อยห้าสิบวันได้ไหม
ร้อยห้าสิบวันถามว่าได้ไหมแต่ผมไม่แนะนำนะตัวนี้เนาะแนะนำแค่ประมาณสักร้อยยี่สิบวันครับมันจะทำให้เรื่องของคุณภาพเม็ดนะครับจะดีที่สุดนะครับใช่ครับ
อืม สมบูรณ์ที่สุด อ๋อ โอเคเข้าใจกันแล้วนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ตอนนี้นะสามสายพันธุ์ที่แจ้งขึ้นมาใหม่นั่นคืออะไรเอ่ย
แปซิฟิกตองเจ็ด
ตองเจ็ด
แปซิฟิกสองเจ็ดแปดแปซิฟิกตองเก้าซูเปอร์นะครับ
ตองเก้าซูเปอร์นั่นเองแต่ถ้ารวมแล้วตอนนี้เรามีหกสายพันธุ์
ใช่ครับหกสายพันธุ์
สายพันธุ์แรกนั่นคือ
คือตัวหลักตัวเด่นเลยนะครับก็คือของแปซิฟิกก็คือจะเป็นแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้านี่เด่นเลย
นะเด่นเรื่องของผลผลิตสูงนะครับอายุสั้นเก็บไว้ได้นะครับเนาะตัวนี้นะครับถัดมาก็คือพันธุ์ที่ยังให้ผลผลิตที่สูงอยู่แล้วก็ยังเกษตรกรยังนิยมใช้กันอยู่ก็คือแปซิฟิกสามสามเก้า
สามสามเก้า
ใช่ครับ
นะในคลิปที่แล้วนะครับเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างและอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแปซิฟิกเก้าเก้าห้านะครับเก้าเก้าห้าตัวนี้ก็คือจะเด่นในเรื่องของการยืนต้นนะครับยืนต้นดีแล้วก็ปลูกบนที่ดินลูกรังหรือว่าดินที่ว่าตัวนี้จะเน้นเรื่องการทนแล้งนะครับ
นะครับก็คือเพิ่มมาอีกสามสายพันธุ์นะครับรวมแล้วเป็นหกสายพันธุ์นั่นเอง
ใช่ครับ
นะอ่ะรวมๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ฟังเสียงนะครับจากเกษตรกรผู้ใช้กันดีกว่านะครับว่าหลังจากใช้ 278 ตองเจ็ด ตองเก้า แล้วมันดียังไงนะเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่า
ใช่
นะฮะเราอยากรู้เหมือนกันไป
ไปครับพี่
นี่เป็นไง เอามาให้เห็นชัดๆนะครับหน้าตาหน้าตาถุงนะฮะสามสามเก้า เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าห้า แล้วก็ที่มาใหม่ที่มาอธิบายกันวันนี้นะฮะในส่วนของเมล็ดพันธุ์หน้าตาเป็นอย่างไรนี่ครับตองเจ็ด ตองเก้า สองเจ็ดแปด
นะครับก็น่าจะเกี่ยวประมาณอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ
กำหนดอยู่ประมาณวันที่สิบสอง
ตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่หยอดมาเป็นยังไงบ้างในเรื่องของตัวตองเก้า
ยังไม่เห็นข้อด้อยนะ
ครับ
สัมผัสดูอยู่ว่ามันยังยังโอเค
แปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งนะครับพี่
ใส่ปุ๋ยจะอยู่สองครั้ง
สองครั้งเนาะ
มีรองพื้นรอบหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็มาทำรุ่นรอบหนึ่ง
อ๋อ
เกษตรกรถามหาอยู่
ครับผมไม่ว่าจะในเรื่องของต้นระบบรากเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของราคาเนาะที่จะถูกกว่าเขาด้วยนะครับ
สองเจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดเก้าครับ
สามสามเก้าค่ะสามสามเก้าตองเจ็ด
รุ่งตะวันส่องแสงยามเช้ามาพบพวกเราร้านพงเกษตร ครบครันของถูกดีนี่มี